สวัสดีค่ะทุกคน พาทุกคนมาดูถั่วลันเตาที่เพาะไว้ค่ะนี่ค่ะ อันนี้คืออายุเขาได้10 วันแล้วค่ะ กำลังสวยเลย เนี่ย คือต้นเขายาวแล้วเขาล้มค่ะทุกคน เพราะว่าตอนแรกคิดว่ามันจะไม่มี ใบสีเขียวออกมา เพราะว่ามันไม่ค่อยมีแสงแดดค่ะทุกคน ช่วงนี้เข้าฤดูหนาวแล้วก็ มันแสงสว่างมันไม่เพียงพอค่ะ ก็คิดว่าก็ลุ้นว่าเขาจะเขียวให้ไหม ก็เนี่ยค่ะ วันที่10เขาก็มีทั้งใบ ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกอะไรมือ ไม่ใช่ใบสิ มือเขาแล้วก็มีตัวสีเขียวๆเนี่ยใบของเขา ก็จะเริ่มเขียวออกมาแล้วค่ะ แต่เขายาวมากค่ะทุกคนดู เนี่ย คือเพาะง่ายมากเลยค่ะทุกคน คือไอ้กล่องเนี้ย คือกล่องเนี้ยไอ้กล่องไว้สำหรับเพาะต้นกล้าละค่ะ ก็หน้านี้แล้วก็ไม่ได้เพาะก็เลยเอาลองมา ใช้ดูแต่ตัวเนี้ยคือ กล่องธรรมดาของเรานี่แหละ กล่องผลไม้กล่องของอะไรก็ได้กล่อง ที่เราซื้อผลไม้มากินก็เก็บเอาไว้ แล้วก็เอามาเพาะใส่ดินนิดเดียวเองค่ะ คือดินนิดเดียวประมาณ ครึ่งไม่ถึงครึ่งของกระป๋องไอ้ ของไอ้ถาดตัวเนี้ยค่ะ กล่องตัวเนี้ย แล้วก็เอาเมล็ดโรยลงไป เมล็ดที่เราแช่ 12 ชั่วโมง แล้วก็บ่มเอาไว้ 12 ชั่วโมงอีก คือเลย 12 ชั่วโมงแหละตอนทำอ่ะ คือประมาณ 18 ชั่วโมงมั้งประมาณนั้นอ่ะ แล้วรากเขาก็จะออก มันไม่ใช่รากหรอก มันเป็น ยอดของเขาอะยอดไอตัวใบนี่แหละเขาโผล่มาก่อน รากเขาขึ้นมาทีหลัง เราก็โรยดินลงไปแล้วก็ใส่ ไอ้เมล็ดที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วก็เราแค่ป๊อกกี้ไอ้รดน้ำอะ แค่วันละครั้งเองค่ะทุกคน เราก็ได้ ถั่วลันเตาสวยๆแบบนี้เลย <laughs> ดู คือมันไม่มีก็เพาะไว้ในบ้านนี่แหละค่ะ เพราะว่า ข้างนอกมันก็หนาวแล้วมัน ก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้แหละ ได้เยอะอยู่นะคะ เพาะอยู่ที่500 กรัม ครึ่งกิโลอะค่ะ เมล็ดเขาเมล็ดถั่วลันเตาครึ่งกิโล ถุงหนึ่งพอดีก็ได้อยู่4 ถาด4 ถาดแบบนี้ค่ะ เนี่ย1 2 3แล้วก็4อยู่ฝั่งนี้ ทุกคนลองเอาไปทำดูนะคะ ได้ผลดีมาก ไม่ต้องดูแลอะไรเลย แค่รดน้ำวันละครั้ง ถ้าขยันก็2 ครั้งเช้าเย็นก็ได้ค่ะ แต่อันนี้แค่พรมน้ำค่ะ ไม่ได้รดเยอะค่ะ คือ ก็จะเดี๋ยวอีกวันสองวันก็น่าจะตัดแล้วค่ะ วันนี้ปกติเขาบอกว่าวันที่ 10ก็จะตัดได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ว่างวันนี้ก็ตัดก็ไม่ได้ทำกับข้าวก็คือไม่รู้จะตัดไปทำไมก็เอาไว้ก่อนค่ะ ไว้สักวันสองวันก่อน แล้วถ้าตัดแล้วเขาบอกว่าเก็บไว้ได้เก็บอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอมาดูกัน เฮ้เนี่ยค่ะ เอาต้นถั่วลันเตามาให้ทุกคนดู ถ้าใครสนใจอยากทำตามก็ทำตามได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ